เออ พอต้มพวกนี้เข้าไปแล้วเส้นเอ็นมันก็จะ หย่อน เส้นเอ็นหย่อน ทำให้คลายกล้ามเนื้อไม่ใช่เส้นเอ็นหย่อน เส้นเอ็นหย่อนหมดแรงไม่เอาด้วย <laughs> เอาไป
ต้นสาวน้อยตกเตียง
เอาน้อยตกเตียงดองเหล้าไง
อืม
เอาเอา เอาต้น เอาเม็ดไปดองเหรอครับหรือว่าเอา
เอาราก
เอาราก
แน่แน่แน่ตั้งโอยาวบ่นั่น สาวน้อยตกเตียง
ชื่อมีความหมายนี่ ถ้าไม่ตกก็ถีบมันลงรถ
บ่เอาบ่นี่ ตอมอ
ต้องมองอยู่เดินพุ่นยังไป นี่ก็แม่น
ไหน ทำได้หรือยังอ่ะ อะไรอีกแล้วคนถ่ายเมื่อกี้นี่
ผักเม็กผักเม็ก
เม็ก
รู้จักไหมผักเม็กเอาไปทำอาหารไปกิน
ลาบนะคะ
กินกับลาบ
ลาบเป็ดลาบ
สรรพคุณก็จะแก้โรคกระเพาะ
ผักเม็ก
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 แก้โรคกระเพาะเสม็ดบ่
แก้โรคกระเพาะ แสดงว่าใส่กับเป้าได้ใช่ไหมคะ
เออ ชื่ออีกชื่อหนึ่งชื่อเสม็ด
ได้ไหมคะ
กินสดได้ก็เอาไปกินกับน้ำพริก
กินกับน้ำพริกไง
นี่รสฝาดกินกับลาบกินกับน้ำพริก
จะใช้ใบอ่อนนะ
ใช้ใบอ่อนแต่ใช้ใช้ลำต้นเนี่ยใช้เป็นแก้โรคกระเพาะ
ลำต้นแก้โรคกระเพาะ
ใครที่เป็นโรคกระเพาะก็เอาไปสักหนึ่งกำมือ
นิกเสม็ด
นี่ไงใครทำหาลูกเป้าอ่ะ กำลังมีลูกอยู่แต่ว่ายังไม่แก่ เราน้อย
เราน้อย
อันนี้ต้นก่อ ลูกก่อลูกก่อเหมือนเอ่อเหมือนเกาลัดอ่ะลูกเล็กๆอันลูกก่อ แล้วก็ทุบไส้ในกิน กินเป็นยาบำรุงกำลัง
ต้นนี้
นี่บำรุงกำลังบำรุงไขข้อ
ต้นเดียวกัน
ต้นเดียวกันนี่ ทั้งหมดเลยนี่ นี่ใบนี่ใบนี่ใบ บำรุงไขข้อบำรุงกำลังบำรุงร่างกาย เอาไป เอาไปเข้ายาพวก
ต้นมา
พวกกำลังตกนกเขาไม่ขันพวกนี้ใช้ตัวนี้ จำได้กี่ตัวแล้ว สามสิบเอ็ดตัว เอาไปต่อ
จำได้สามสิบเอ็ดตัวเหรอคะ
นี่ไง อันนี้ อันนี้เดือยไก่ เมื่อ
ไหนคะเหมือด
อันนี้อะไรนะคะ
ทำไมมันต้นไม่ดำอ่ะเหมือด เหมือดเหมือดแอ เหมือดแอ
เหมือดอะไรนะ
เหมือดแอ
เหมือดแอ แก้อะไร
เหมือดแอเหมือดแอนี่แก้ปวดฟัน
อะไรนะคะ
แก้ปวดฟัน
เหมือดแอ
เหมือดแอ
เหมือดแอ เหมือดแอ
โบราณเขาก็จะตัดเอา ลำต้นสดๆนี้นะไปยัดเข้าเตาฟืน แล้วก็น้ำมันจะไหลออกมา ตรงไป
เติมหัวหีบไปเด้อเหมือดแอร์เนี่ย
ตรงตรงด้นฟืนอ่ะ มันก็จะมีน้ำไหลติ้ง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 เราก็ลองเอาแล้วก็มาอมแก้ปวดฟัน
เป็นน้ำส้มควันไม้เหมือดแอร์
อ่าน้ำส้มควันไม้เหมือดแอร์ ทีนี้ โบราณเขาก็รู้ว่ารู้ไปอีกว่า มันแก้พิษได้ด้วยถ้ามันปวดนี่แสดงว่ามันเป็นพิษ เวลาอมแล้วมัน หายปวดฟันแสดงว่ามันถอนพิษได้ เขาก็เลยเอาจำตระกูลเหมือดต่างๆเนี่ยเหมือดขนเหมือดค้นเหมือดแอเหมือดก้านกำเหมือดถือดอก เอามารวมกันแล้วไปต้มให้ หาย
หาย
หายไปจากโลกนี้
พอดพอด
<laughs>
ยามไม่ได้แจ้งเกิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนคำพูด
ยูทูบมันชอบ
เอาไป แก้ ไข้พิษไข้การ
ใช่พี่ต้องเปลี่ยน
เออ
เดี๋ยวบอกเลย
ใครจด
ใครรู้ไข้พิษเป็นยังไงไข้พิษ
ไข้พิษ
ใครดูหนังไอ้ หมอหลวงบ้าง รองเท้านี่เลื่อนซะแล้ว
ระวังลื่นนะครับ
ลื่นใบไม้นะคะ
ใบไม้มันจะลื่นเลย
เออ
มันมันลื่นฝนที่จะ
ชะลูดชะลูดนี่ ชะลูดกินเข้าไปแล้วก็พูดพูดใช่ไหม หอมรสหอมแล้วก็ ขับลม
ตัวนี้เนาะ
ส่วนใหญ่ก็จะใช้เปลือกเถา เถามันก็จะมีใหญ่ๆขึ้นเรื่อยๆนะ เราก็จะเอาเปลือกเถาพวกนี้แหละ ไป ไปทำยาหอม ยาหอมยาขับลม ชะลูด
เถา
นี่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 อ่าเป็นเถานี่ ดมดูหยิบดูชิมดู อย่าให้เสียโอกาสเจอแล้วก็
เถาเถานี่เถานี่
เออหอมจริงด้วย
อันนี้ตับเต่าน้อย
เดี๋ยวรอนักศึกษาก่อน
ตับเต่าน้อย
อ่าใครที่เขียนป้ายก็ห้อยไว้ให้เพื่อนดูด้วย เพราะว่าทาง
นั่นแหละในมือนั่นแหละ
อันนี้อะไรคะ
ไม่ไม่อ่าเล็กกันเล็กเกินอันเล็ก
อันเล็ก
ใช่ใช่
ใช่อันเล็กนั่นแหละชะลูด
เต่าน้อย
ตับเต่าน้อยมันจะมีตับเต่าต้นต้นใหญ่ๆ อันนี้คือตับเต่าน้อย
เต่าน้อย
อีสานเรียก
พื้นบ้านเรียกอะไรคะ
ตับเต่า
พื้นบ้านเรียกว่าก้นคก
ก้นคก
บักเต้าลี่
ก้นคก
ตับเต่าลี่ก้นคก
บางพื้นที่มันจะเป็นพุ่มเตี้ยๆแล้วทีนี้เต่ามันก็จะ มักเข้าไปอยู่ตรงนี้เราเลยเรียกว่าเต่าเต่าส้นเต่าลี่
อ๋อเต่า
แต่เขาเต่าลี่ด้วยพี่
อ่าสรรพคุณมันตับเต่า จำไว้ว่าตับตับนี่ก็ถ้ามัน มีพิษร้อนเราก็เอาไปทำยาแก้ไข้ พวกนี้จะแก้ไข้ได้ดีแก้ลดอาการอักเสบบวม
บำรุงน้ำนม
ให้บำรุงน้ำนมได้ด้วย
ใช้ส่วนไหนคะ
ใช้ส่วนราก
ใช้ส่วนราก
โอ้ ลื่นนะเนี่ย
เท้าดอกยางหมดเหรอ
ดอกยางหมด
โอ้เดินขาอีหลีเลย
ไปซื้อของเก่ามาไม่ได้เดินครับดอก
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ทำไม อะไรเอ่ย
อะไรครับคุณ
ครูยังไม่พูดเลย
ไม่ใช่
ครูกำลังพิจารณาอยู่แต่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ต้นไม่ใช่นะ
ต้นไม่ใช่
ไม่ใช่ต้นไม่ใช่
ใบเลื่อยเยอะๆนี่ เหมือนต้น
เปร่าเปร่า
เป้า
อันนี้เปร่าใหญ่เหรอคะ
เปร่าน้อยนั่นแหละ
น้อย
เปร่าน้อย
สมบูรณ์
แต่ต้นใหญ่
อ่านี่ไง อันเดียวกันเปร่า
มาอยากอยากเหมือนด้วย ใบอยากอยากจำได้ละ
อันนี้อะไรใครมาสับไว้นี่
อันนี้อะไรครับอาจารย์
ทอบแถบมาว่า
อันเล็ก
นี่อันใหญ่นี่
ใหญ่
เรามาว่าทอบแถบ
เรือหมาวอ แถบ
เวลา ยังไงเวลาคนโดนหมาสุนัขพิบ้ากัดใช่ไหม
พี่พี่
เขาก็จะต้มเถานี่แหละ แล้วก็ เอามาทำยาสัก
ได้ละได้ละ
สักไปที่ปากแผล มันจะทำให้พิษสุนัขบ้านั้นหาย
มันมีใบไหม
แล้วก็ไม่ตายใช่ไหมคะ
ไม่ตายนี่เป้าน้อย
เป้าน้อยลูก
บอกนี่ลูกพอหน่อย
มีลูกด้วยสวยนะต้นนี้
นานทีแล้วเดี๋ยวจะได้เห็นกัน
อันนี้หมักยางนะนี่ ใครเคยกินบ้างอยู่ข้างทางเขาขาย
ด้วยสมสมสมไอ้เรื่องเหลือง
เหลืองๆใช่ มันมียางเถามันจะเป็นยาง
หมากยาง
หมากยางก็บำรุง บำรุง เอ่อ มัน บำรุงกำลังได้ด้วย
บำรุงกำลัง
ยางติด
หมากหมากใช่ไหมคะ
หมากยาง
หมากยางบำรุงกำลัง
อาจารย์ขับถ่ายให้เห็น หมากยาง อุ้ยมียาออกด้วยอยู่สูง
อันนี้ตะเคียนเนาะ
บำรุงกำลัง
ใหญ่นี่เหรอคะ
นี่ต้นใหญ่ๆนี่ตะเคียน
ตะเคียน
ตะเคียนเขาจะใช้ส่วนยาง ก็คือตรงนี้นะ เนี่ย เอาไปเอาไปต้มเข้ากับเปลือกไม้ที่มีรสฝาด ตัวนี้มันก็จะออกมา อันนี้ยิ่งฝาดเข้าไปใหญ่เลย
ที่เป็นยา
แออะไรคะ
นี่นี่นี่จะแก้บาดแผล
บาดแผลเนาะ
พวกโรคแผลเรื้อรังแผลสะเก็ดเงินอะไรต่างๆพวกนี้ พวกแผลเบาหวานที่มันหายยากๆนะ
ยังไงนะคะ
เอาแกะเอาชันพวกนี้ไปต้มละลาย แล้วก็ไปล้างบาดแผล
ต้นตะเคียนเหรอคะมันเกิดจากอะไรคะอาจารย์ยางเนี่ย
ยางก็เป็นแผลไงแมงเข้าไปเจาะ มันก็มีชีวิตมันเป็นชีวะเนาะ
มันได้เฉพาะยางเหรอคะที่ใช้รักษาบาดแผล
มัน อ่าส่วนยางนี้มันจะดี
นี่แสดงว่า
ส่วนต้นก็ไปบำรุงเลือด
ข้างล่างก็ได้ใช่ไหมตรงมืออาจารย์ก็ใช่ใช่ไหม
อันนี้ช้างงาเดียวนี่ ช้างงาเดียวเห็นไหมมีงาเดียว มีงาเดียว
อ๋อนี่
อ๋อแต่เอายางเอายางใส่แผล
แต้วกับ ติ้วนี่อันเดียวกันไหมครับ
ติ้วมันใบไม่ขนนะ
แต้วกับอะไรนะผักเม็ก
แต้ว
แต้วแต้ว
แต้วแต้วคือ
แต้วใบขาวบอกอาจารย์ ติ้วใบมันมีขนนะ
แต่ใช่ ใช่
อ่าฮะ
อาจารย์ระวังด้วยตรงนี้
อันนี้ขมิ้นต้น
ไหน
ขมิ้นนางมัตซี ขมิ้นต้น
นี่แหละนี่แหละ
ขมิ้นต้นก็
นี่ได้ขมิ้นต้น
อ๋อขมิ้นน่ะ โดย ถ้าเป็นว่านก็ใช้แก้